สวัสดีค่ะ มาพบกับดร.กิฟท์เด็ดดวงเนาะ by สัตตเลขพยากรณ์นะ วันนี้เรามาดูนะ เราจะเป็นการทำนายนะ ของปีนักษัตรใดนะในเดือนมิถุนายนนี้จะมีเกณฑ์ได้ลาภก้อนใหญ่กันนะคะ3อันดับนี้ต่อไปนี้เป็นมีเกณฑ์นะที่จะได้รับก้อนใหญ่นะ มาดูอันดับที่1เลยที่เกิดขึ้นเนาะปีเถาะจ้าคนที่เกิดปีเถาะนะนักษัตรปีเถาะเหตุผลเพราะว่ามันตกในความเป็นมหัทธโนฤกษ์เป็นลาภก้อนใหญ่นะสีราภะปัตนิภพอธิษฐานนะคะ มหัทธโนฤกษ์เป็นฤกษ์ก้อนใหญ่ที่เจ้าชะตาอาจจะไม่รู้เนาะมีเกณฑ์ได้เลิกลาภก้อนใหญ่จากคนรักนะจ๊ะอาจจะเป็นลักษณะของการที่ว่าได้โชคจากคนรักเนาะคนรักให้โชคมานะให้ลาภนะอาจจะมีเกณฑ์ได้ของขวัญชิ้นใหญ่จากคนรักเหมือนกันนะคะสำหรับคนปีเถาะสำหรับคนที่เกิดปีระกานะคะ เป็นลำดับที่2เลยเนาะมีเกณฑ์ที่จะได้รับลาภก้อนใหญ่นะคะในเดือนมิถุนายนนี้นะคะที่เกิดขึ้นนะคะ ปีระกาได้มูลละนะคะ มูลละวิชากดุมพระมาตาสีนะคะ เทสาตรีลักษณะของการที่ได้ลาภก้อนใหญ่ตรงนี้เป็นเลิกของการเจรจา การเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่เนาะในเรื่องของการงานการอะไรก็แล้วแต่เนาะมีเกณฑ์ได้โบนัสมีเกณฑ์ได้ตกเบิกเลยนะของคนที่เกิดปีระกานะจ๊ะเหตุผลเพราะอะไรที่เกิดขึ้นเพราะความเป็นราหูเป็นเงินที่เก็บซ่อนอ้อนก้อนไว้นะจ๊ะที่เกิดขึ้นตรงนี้ ความเป็นปึกแผ่นความมั่นคงตรงนี้จะอยู่ที่ปีระกาเลยเนาะในลำดับที่2ส่วนลำดับที่3เนี่ยเป็นปีฉลูปีฉลูได้โจโลฤกษ์การได้ฤกษ์ตรงนี้เป็นฤกษ์แบบฟุกๆอุตสาหะวิบัติมรณะทนางวาสนาโจโลฤกษ์เหมือนกับว่าลาภก้อนใหญ่ที่ได้มาตอนนี้มันเป็นลาภที่เกิดจากว่าที่ผ่านมาคุณได้มีการนะเจ้าชะตาคนที่เกิดปีฉลูเหนื่อยยากลำบากมาอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นนะตรงนี้เนาะมันถึงละการละเวลาและที่เราต้องได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์อะไรบางอย่างเนาะอาจจะได้มาแบบที่เราคิดว่าเราไม่คิดว่าจะได้ ถ้าเกิดใครมีเกณฑ์ที่จะคิดว่าจะได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเงินเดือนคนปีฉลูมีเกณฑ์ค่อนข้างเยอะนะแบบปุ๊บปั๊บรับโชคทัวร์เลยนะจ๊ะที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะยังไงก็แล้วแต่เนาะขอลักษณะคือตรงเนี้ยมันเป็นการทำนายดวงแบบภาพรวมนะจ๊ะหากค่าสนใจในการดูดวงสดเนาะกับดร.กิฟท์เด็ดดวงนะคะทักมาที่ LINE แอดนะคะทักมาที่ LINE แอดเนาะแอดนะคะแอดนะคะ LINE แอดนะ @399unesx สัตตเลขพยากรณ์เลยนะจ๊ะและมีคำพยากรณ์มากมายนะจ๊ะกับดร.กิฟท์เด็ดดวงจ้ะหรือจะติดตามในช่อง YouTube ก็ได้นะจ๊ะเหมือนฝันพยากรณ์ได้เลยจ้าและยังพบกันใหม่นะคะกับการพยากรณ์นะคะโดยแบบลักษณะแบบนี้นะจ๊ะจะมีเข้ามาคลิปมาเรื่อยๆเลยนะจ๊ะวันนี้บ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้ะ